สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพามาขึ้น 3D Modeling นะครับเป็นแบบ Basic กับโมเดล PIPE CONNECTOR ตัวนี้นะครับ ซึ่งหลังจากทำเสร็จนะครับ ก็จะสามารถที่จะนำมาทำภาพฉายแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะปริ้นแบบส่งออกไปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคเยอะแยะเลยนะครับ Dimension อะไรต่างๆเทคสำหรับพื้นฐาน และการเข้าสเกลเบื้องต้นที่คุณต้องใช้งานนะครับ ก็ประมาณ 14 นาทีนะครับ 15 นาทีนะครับ รับชมได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนวิวที่นี่นะครับ โดยเลือกเป็น Right View นะครับ จากนั้นเตรียมความพร้อมของเครื่องมือนะครับ โดยการมาที่ Workspace Switching ตรงนี้นะครับ คลิกซ้าย แล้วเลือกเป็น 3D Modeling จากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง Line นะครับ ที่หน้าต่าง Home อยู่ที่นี่นะครับ เราเลือก Line ที่นี่นะครับ คลิกซ้ายตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วดึงลงมานะครับ พิมพ์ 150 แล้ว Enter นะครับ จากนั้นนะครับ ให้กดปุ่ม Escape นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Scroll Mouse นะครับ เพื่อไปซูม Extend นะครับ ก็จะมีเส้นปรากฏในจอนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์ L แล้วก็ Enter นะครับ จะเป็น Hotkey นะครับ แล้วก็เข้าที่ Snap นะครับ Endpoint จากนั้นนะครับพิมพ์ 150 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ แล้วก็ Escape นะครับ เพื่อยกเลิกคำสั่ง จากนั้นนะครับจะใช้คำสั่ง Fillet นะครับ ทีนี้ก็จะใช้เป็น Hotkey โดยการพิมพ์ F นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Space Bar ก็จะมีความหมายและ Enter นะครับ จากนั้นนะครับก็ที่ Command Line จะมีคำว่า radius นะครับ ให้คลิกหรือว่าจะพิมพ์ R หรือ Enter ก็ได้นะครับ จากนั้นค่า R ตรงนี้ก็จะคัดลอกค่าจาก endpoint นี้นะครับ ไปถึง endpoint นี้นะครับ จากนั้นคลิกแล้วก็คลิกนะครับ ก็จะเป็นค่า R นะครับ 150 จากนั้นนะครับ พิมพ์ C นะครับ ก็คือสั่ง circle นั่นเองนะครับ เรา enter จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ก็ค่าได้เป็นค่ารัศมีนะครับ และจากนั้นให้พิมพ์ D นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็น diameter แล้ว enter นะครับ โดยที่ค่า diameter ตรงนี้เท่ากับ 55 enter นะครับ จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง sweep นะครับ เพื่อที่จะปรากฏเป็น elbow นะครับ โดยการพิมพ์ SW นะครับ แล้ว enter นะครับ จากนั้นคลิกที่วงกลมหนึ่งครั้งแล้ว enter นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นโค้ง ก็จะเกิดลักษณะนี้นะครับ เป็นไปเอาไป elbow ขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกที่ wireframe แล้วเปลี่ยนการแสดงผลเป็น shade นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ right view ตรงนี้เปลี่ยนการแสดงผลเป็น SW isometric นะครับ แบบนี้ ต่อไปจะสร้างความหนาของท่อใบนี้นะครับ ให้หนาเท่ากับประมาณ 3 มิลลิเมตรนะครับ โดยการมาที่เครื่องมือ Solid Editing นะครับ คลิกที่ตำแหน่งนี้นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Shell จากนั้นคลิกที่ตัว elbow นะครับ จากนั้น Control คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ผิวด้านนี้นะครับ เพื่อเปิดผิว จากนั้นนะครับ orbit ในการ shift กดปุ่ม shift ค้างไว้ แล้วก็scroll เมาส์กดค้าง แล้วก็หมุนเมาส์ไปทางขวามือนะครับ จากนั้นกด Control แล้วก็คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ให้กดปุ่ม Space Bar นะครับ แทนความหมาย Enter เขาจะถามว่าความหนาเท่าไหร่ เราใส่ไป 3 เรา Enter จากนั้น Escape นะครับ ก็จะมีความหนาเกิดขึ้นกับ elbow ตัวนี้นะครับ ต่อไปจะสร้าง flange สี่เหลี่ยมข้างบนนี้นะครับ วิธีการนะครับ เราจะใช้คำสั่ง polygon นะครับ แต่ทีนี้มาตั้งค่า snap ก่อนนะครับ ให้พิมพ์ os enter นะครับ เพื่อเรียกคำสั่ง snap ขึ้นมา จากนั้นนะครับ object snap ที่จะใช้นะครับ ก็จะมีmidpoint นะครับ geometric node quadrant นะครับ แล้วก็ perpendicular นะครับ แล้วกดปุ่มโอเค ทีนี้นะครับ อาจจะมีบางท่านที่ทำตามนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูตรงนี้ก่อนแกน Z เนี่ยต้องชี้ไปด้านบนเสมอนะครับ ถ้าเกิดใครแกน Y ชี้ด้านบนก็จะวาดไม่ได้ จากนั้นวิธีการแก้ก็คือให้พิมพ์ UCS นะครับ User Coordinate System นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ เท่ากับ world นะครับ คือ W นะครับ Enter ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นตัวตามหน้าจอตรงนี้ลองกด F12 ดูนะครับ เป็นการเรียกคำสั่ง Dynamic Input นั่นเองนะครับ จากนั้นพิมพ์ POL ครับคำสั่ง polygon enter นะครับ แล้วก็เรียก number of sides เท่ากับ 4 ด้าน enter นะครับ จากนั้นก็ซูมเข้ามานะครับ แล้วก็กด shift คลิกขวานะครับ หรือ override snap เป็น center แล้วกัน เลือก center อย่างเดียวแบบนี้ แล้วคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง circumscribe about circle นะครับ โอเค ตรงนี้ snap ถูกตั้งค่าแล้วนะครับ ที่นี่ลองคลิกที่จุดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ลองไปเลือกตั้งค่าดู 15 30 45 90 ก็ได้นะครับ ลองคลิกเลือกดู ตรงนี้ผมให้รัศมีค่า r นะครับทาง 270 องศาเท่ากับ50 enter นะครับ จากนั้นนะครับก็จะใช้คำสั่ง extrude นะครับในการเพิ่มผิววัตถุขึ้นไปนะครับ พิมพ์ ext นะครับ enter นะครับ ซึ่ง extrude คือตัวนี้นะครับ แต่พิมพ์ผมจะถนัดพิมพ์มากกว่า จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง enter นะครับ ก็จะมีผิวความหนาชิ้นงานเกิดขึ้นตรงนี้ให้ค่าเท่ากับ 10 enter นะครับ โอเคคำสั่งต่อไปก็จะเป็นคำสั่งทำให้ลบขอบนะครับ เป็นแบบมนนะครับ ให้ค่า r เท่ากับ 10เรียก fillet นะครับ ก็จะมาที่เครื่องมือ solid ที่นี่นะครับ ก็จะมี solid editing ที่นี่นะครับ เราจะเลือก fillet จากนั้นนะครับก็คลิกที่เส้นขอบ คลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะคลิกทั้ง 4 มุมนะฮะ ชี้ shift คลิกขวา shift scroll เมาส์กดค้าง orbit นะครับ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปตั้งค่า r นะครับ คลิก radius นะครับ หรือจะพิมพ์เลยก็ได้ ค่าตัวนี้เท่ากับ10 enter นะครับ โอเค เขาจะ preview ให้เราดูก่อน ถ้าถูกต้องแล้วก็ enter ไปเลยนะครับ แล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับแกน Z ยังอยู่เดี๋ยววาดตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวใช้คำสั่ง cylinder นะครับ คลิก จากนั้นนะครับ ก็ shift คลิกขวา center อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ snap เพื่อเลือกให้โปรแกรมมองหาแต่ center อย่างเดียว ก็จะเป็น center ของจุดนี้คลิก จากนั้นพิมพ์ D enter นะครับ เพื่อกำหนด diameter ของทรงกระบอกนี้นะครับ diameter ตรงนี้ก็ให้เท่ากับ10 แล้วกันนะครับ enter คลิกลึกเข้าไปนะครับ 25 enter นะครับเดี๋ยวจะเอาไว้ตัด แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือเรามองไม่เห็นผิวชิ้นงานด้านนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนที่นี่นะครับ คลิกนะครับจากเฉดเป็นshade of gray นะครับที่นี่ โอเคเห็นผิวขอบทรงกลมตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นที่เหลือ copy ครับคำสั่งมืออาชีพ copy นะครับพิมพ์ co นะครับ enter นะครับ จากนั้นคลิกที่ cylinder ตัวนี้นะครับ enter นะครับ จากนั้น snap ที่ center ตรงนี้นะครับ คลิก แล้วก็ไปวาง center ของมุมนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วก็วางคลิก คลิกนะฮะ จากนั้นก็คลิกวาง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นต่อไปนะครับเราก็จะเจาะเรียกว่า flange แล้วกัน อันนี้นะครับ โดยการเปลี่ยนวิวก่อนโดยการคลิกจากนั้นผมเลือกเป็น left view โอเค ก็จะเห็นมิติตรงนี้นะครับ ต่อไปคำสั่งที่จะใช้นะครับ ก็มาที่หน้าต่าง Home นะครับ มันก็จะเป็นคำสั่งของตระกูล Boolean นะครับ ก็จะมี Union นะครับ คือรวม Subtract คือตัดนะครับ Intersection คือเอาเฉพาะส่วนที่รวมกัน ซึ่งเราก็สามารถดูความหมายนะครับโดยการปล่อยเมาส์ค้างไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการใช้คำสั่ง subtract นะครับ คุณอาจจะคลิกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ su enter จากนั้นนะครับผมจะเลือกวัตถุที่จะต้องถูกตัดก่อน คือ plate คือ flange ตัวนี้นะครับแล้ว enter จากนั้นวัตถุที่นำมาตัดนะครับ คือ cylinder นะครับสองตัวนี้ อ่ะสี่ตัวสิ จากนั้นกดคลิกขวาครับ หายไปไหนละ ทีนี้ให้ลองมาที่นี่นะครับ คลิกที่ orbit ตัวนี้ก็ได้คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง โอเค เราก็จะมีรูตัดแบบนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าใครไม่มีคำสั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะพิมพ์ nav นะครับ แล้วก็เลือกเป็น navigator bar นะครับ แล้วก็ enter นะครับ จากนั้นเลือก on นะครับ enter คำสั่งนี้ก็จะมาใช้ ก็มี pan มี zoom มี orbit อยู่ที่นี่นะครับ ลองใช้ดู ต่อไปนะครับ ก็เพลทตรงนี้ก็จะต้องถูกเจาะด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะใช้คำสั่ง line เป็นไกด์นะครับ L enter ก่อนนะครับ สร้างเส้น guideline ที่ตำแหน่ง midpoint แล้วก็ลากมานะครับ จากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง cylinder นะครับ มาที่ box ตรงนี้นะครับ modeling เลือก cylinder จากนั้นนะครับกด Shift คลิกขวานะครับ mid point มันมองหา mid point ไม่เจอก็ overwrite มัน ผ่านมาแบบนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์ D enter นะครับ ตรงนี้ให้ diameter เท่ากับ ประมาณ 50 แล้วกัน เรา enter นะครับ จากนั้นนะครับให้ความลึกลงไปนะครับ อาจจะเทียบกับผิวตรงนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าหากไม่เจอกระจำความหนาไว้เท่ากับ 10 เลย enter นะครับ จากนั้นพิมพ์ su นะครับคำสั่ง subtract นั่นเอง enter นะครับ จากนั้นคลิก flange ตัวนี้นะครับ enter แล้วก็เลือก cylinder พยายามหามันให้เจอนะครับแล้วคลิกซ้าย enter นะครับ ก็จะเจาะลงไป จากนั้นลบเส้น guideline ทิ้งไปนะครับ ก็คลิกที่ line แล้วก็กด E นะครับแล้วก็ space bar แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะต้องนำ flange ตัวนี้มาวางไว้ที่ตำแหน่งนี้ นะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนวิวก่อนนะครับ ตรงนี้ไปเป็นวิวด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นright view ก็ได้ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็จะใช้คำสั่ง mirror นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะคลิกที่ ตำแหน่งสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ คลิกแล้วก็เรียก show menu bar ก็ได้นะฮะ ก็จะมีคำสั่ง drawing to dimension modify อยู่ที่นี่นะครับ ก็ mirror อยู่นี่ หรือใครพิมพ์เก่งก็ mi enter นะครับ จากนั้นคลิกที่ flange ตัวนี้ครับ จากนั้น enter นะครับ แล้วก็กด shift คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก snap center นะครับ center ของเจ้าตัวไปอยู่นี่elbow นี้อยู่ไหนเจอแล้วคลิกซ้ายเลยนะครับ จากนั้นมาดู เขาก็จะ หมุนมาตาม polar นะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็พอได้ตำแหน่งแล้วก็คลิกซ้ายนะครับ จากนั้น erase object ที่ copy มาไหม ไม่นะครับ กด no นะครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ไปชุดนี้มาไว้ใช้งานนะครับ เป็น ไม่ใช่ไปสิ เป็น PIPE CONNECTOR เป็นตัว connector นะครับ จากนั้นก็จะนำมาทำ 2D drawing นะครับ โดยการมาที่ view ตรงนี้นะครับ base view แล้วก็เลือกเป็น from model space นะครับ คลิก จากนั้นนะครับก็จะเกิด selection เกิดขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เราก็เขาบอกว่า select object นะครับ แล้วก็เลือก object กวาดเลยฮะ เลือกแบบนี้ไปเลยนะครับ พอเลือกครบแล้วก็คลิกขวานะครับ enter ทีนี้เขาบอกว่าก็คือจะเป็นเลือกใช้กับ layout ไหนก็เป็น workspace workshop ตัวนี้นะครับตำแหน่งนี้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็คลิกขวา enter นะครับ เลือกไปเลย จากนั้นก็จะมีโมเดลมาวางแบบนี้นะครับ คลิกวางไปก่อนนะครับ แล้วก็กด exit นะครับ วางมาใช้ด้านไหนอยากได้ด้านไหนก็วางไปนะครับ เอาด้านนี้แล้วกัน วางไปก่อนนะครับสเกลแค่ว่ากัน คลิกนะครับ isometric อยู่ไหน อยู่นี่ก็ได้นะครับ วางลงไปเลยนะครับ คลิกซ้าย แล้วก็คลิกขวานะครับ enter นะครับ เขียนแบบง่ายๆครับ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ก็ได้งานแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปจัดสเกลก่อน คลิกซ้ายคลิกขวานะฮะ โอเค ทีนี้ก็จะ ลบคลิกนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็ delete view นี้ทิ้งไปนะครับ กด delete ก็ได้นะครับ หาไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวกด delete ไป โอเค ทีนี้คลิก view นะครับ view หลักตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ view scale คลิกนะครับ ตอนนี้1ต่อ2เอาสัก1ต่อ5แล้วกัน โอ้ เล็กจังเลย อ่ะ คลิกเปลี่ยนสเกลใหม่นะครับ เป็น1ต่อ4 1ต่อ2อ่ะ1ต่อ2ก็1ต่อ2อ่ะ นะครับ จากนั้นนะครับก็จัดที่ทางมาเรียบร้อยก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนปรับปรุงปรับวิวนะครับใจเย็นๆ ปรับที่ปรับทางให้เรียบร้อย ก็ดึงลงมาซูมเข้าไปนะครับ ซูมก็กด scroll เมาส์ขึ้นลงนะฮะ ตรงนี้ isometric อ่ะ ตรงนี้ โอเค จากนั้นนะครับ ก็จะคลิกที่ View Isometric นี่นะครับ แล้วก็คลิกที่คำสั่ง Edit View นะครับ เปลี่ยนสีมันหน่อยนะครับ ตรงนี้ Hidden Line นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Shade with Visible Line แบบนี้ แล้วก็ Axis ไปนะครับ แบบนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะคลิกนะครับ แล้วก็คลิก 2 ตัวนี้นะครับ Edit View เช่นกัน นะครับ ก็เลือก Edit View อ่ะให้ view เดียว โอเค ทีนี้ก็เปลี่ยนจาก Hidden Line นะครับ เป็น Visible Line แล้วกัน ให้มองเห็นเฉพาะนะครับ ผิวด้านนอกไม่ต้องเห็นเส้นปะมันจะงงนะครับ คลิกนะครับ จากนั้น Edit View อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีก view หนึ่งคลิกแล้วก็เลือกนะฮะ ตัวนี้เป็น Visible Line เหมือนกัน โอเค เห็นความต่างแล้วใช่ไหมนะครับ เห็นความต่างแล้วนะครับ จากนั้น ก็ escape ไปนะครับ ทีนี้มาลองตัด section ดูเอาคลิกนะครับ ทีนี้ก็จะมี section ตรงนี้คลิกนะครับ จากนั้นนะครับก็ปึ๊บนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ตัดออกมา คลิกนะครับ จากนั้น คลิกซ้ายนะครับ และคลิกขวา enter นะครับ โอเค ทีนี้มาวางตรงนี้ จากนั้น axis นะครับ เขาจะมีภาพเป็น section แบบนี้เกิดขึ้นให้นะครับ แบบนี้ โอเค ถ้าเกิดจัดวิวก็คลิกนะครับแล้วดึงออกมา เดี๋ยวมาให้ขนาดกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ให้ขนาดนะครับ ก็จะมีที่ dimension ที่นี่นะครับ แล้วก็เลือก linear สังเกตว่า dimension เนี่ยจะยังไม่ได้นะครับไป escape ไปก่อน ทีนี้ก็ต้องมาตั้งค่า dimension ก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาที่ dimension นะครับ แล้วก็พิมพ์ขออภัยมาที่ dimension style นะครับ ตรงนี้ผมเลือก ISO 25 แล้วกันนะครับ แล้ว modify โดยที่ ขนาดของตัว เส้นต่างๆ ผมจะเอาไว้ตามมาตรฐานแล้วกันนะฮะ ทีนี้ offset from origin 2 โอเค ทีนี้ symbol type นะครับ ตรงนี้ผมให้เป็นแบบหัวลูกศรแล้วกัน เป็น triangle นะครับ สูง 2.5 text จากนั้น 2.5 เหมือนกันนะครับ ทีนี้กดโอเคนะครับ แล้วก็ set current นะครับ แล้วก็ close โอเค ทีนี้ ก็ลองมาใช้นะครับ dimension ที่นี่คลิก dimension linear นะครับ ลองมาให้ center ระหว่างรูนี้ดูคลิกนะครับเข้า center นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ space bar นะครับ เรียกคำสั่งสุดท้ายนะครับ คลิก ก็ซูมเข้าไปนะฮะ โอเค ด้านนอกตรงนี้ผมก็ space bar แล้วก็จับที่ end point ตรงนี้นะครับ ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะให้แบบนี้สำหรับวงกลมคำสั่งต่างๆ ลองใช้ในที่ dimension ดูนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น diameter ตัวนี้นะครับ คลิกก็จะมี diameter นะครับ ลองไปศึกษาลองเล่นดูนะฮะ ข้อความนะครับก็จะใช้เป็น text นะครับ ก็พิมพ์ T ได้เลยนะครับ พิมพ์ T enter จากนั้นนำข้อความมาวางตรงนี้นะครับ scroll มานะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะมีกล่องข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองมาที่ more นะครับ เลือก edit setting นะครับ เลือก show toolbar นะครับ ตรงนี้ปรับขนาดเป็น 2.5 นะครับ จะเป็นขนาดมาตรฐานข้อความนะครับ เป็น normal text ในการเขียนแบบทุกของกระดาษทุกไซส์นะครับ ตรงนี้ผมเขียนคำว่า isometric view เป็นต้น จากนั้นโอเคนะครับ ก็จะได้วิวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการเขียนแบบ 3D 3D แล้วก็นำมาทำเป็น 2D แบบนี้นะครับ ซึ่งคุณก็จะสามารถส่งแบบไปเป็น 2D ก็ด้วยก็ได้ในการคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ลอง export แล้ว to model นะฮะ ก็จะเป็นแบบ 2D ตามหน้ากระดาษนี้ตามสเกลนี้ที่เราเซตไว้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย ส่วนไอ้ที่มีปัญหานี่ก็คือมันไม่จับกับ snap ไม่มีอะไรนะฮะ มันแค่ไม่จับกับ snap ก็ให้ dimension ใหม่ก็ได้นะครับ มันแค่เตือนเฉยๆ นะครับ ก็ DLI ครั้งหนึ่งนะครับ dimension Align นะครับ Dimension Align นะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ แล้วก็คลิกนะฮะ โอเค แปลว่าไม่จับกับ snap ปล่อยมันนะฮะ เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ โอเค หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจเรียนสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Plant3Dtutor.com นะครับ ก็จะมีบทเรียน CAD 2D Basic แบบนี้ทั้ง 2D และ 3D รวมถึงระดับ Advanced อย่างเช่นงาน 3D Piping Advanced Steel ต่างๆ ให้ท่านได้เรียนได้ศึกษานะครับ และงานไฟฟ้าก็มีด้วย Solid Electrical สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ